ครับผม
อู้
ครับผมได้ครับ ครับ ครับผม ครับครับ
กินตรงนี้
ครับ พร้อมครับ
นี่
จริงๆก็ผมให้เบอร์คุณจ้าไว้ด้วยอะได้ได้โทรไปแจ้งหน้างานเนี่ยครับ ใช่ไปส่งหลายรอบแล้วครับ ใช่ครับ คุณจ๊ะคุณจ๊ะใช่ครับ ครับ
กินหัวเรือโอ้โหไม่อยู่ไม่อยู่กัด อยู่แล้วอยู่แล้ว
ย้าย
ยังเลยครับ
ยังงัด
<laughs> ยังเลยพอดีผมอยู่บนเรือครับ ครับ ครับผม ครับ
อยู่
ครับครับ
ช้า
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยขาด
เห็นไหม มันได้มันป่าเห็นไหม
ป่าไม่คุณไปตกน้ำไม่กินโทรศัพท์เข้ากินเฉย โทรศัพท์เข้ากินเฉยกอกอ
กัดตรงนี้ปั๊บ
อืม นี่ยังไม่ใหญ่เท่ากับปีที่แล้วนะ เฮ้ยเหี้ยหมดตีเลย ผมสู้นะ
สู้สู้ น้ำขยับ ขันก็เล็กเล็กเลย
เฮ้ย งัดเลยหูเหนียวขนาดนี้คันแล้วฮาร์ดี้ไลท์กลัวหักเหรอ
ไม่ใช่ กลัวหลุด หักก็ไม่กลัวหรอก
หลุดท้อง
อืม กลัวหลุด
ไอ้มาแม่งโคตรรู้เลยอ่ะ แม่งเห็นสวิงแม่งโดดหนี
โอ้โอ้โอ้มือมือ
วายไม่ได้กินนี่ไม่ได้กินนี่
เอาหลุดไปแล้ว
แล้วเขาได้ตัวทุกวันไหมครับปลาดุก
ทุกวัน
อืมกินตั้งนานไม่กินกอเฉยๆกินซะ
มันมาพอดี มันไม่ขาด
แล้วไม่ได้แล้วกอมือเดียวเลยนะเมื่อกี้